สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแอมมี่ฝากคำพูดถึงลูกสาวสุดที่รักผ่านทนายเผยความหวังเดียวจากนอกกรงขังนางสาวศศินันท์ ธรรมนิตินันท์ทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนได้ออกมาเปิดเผยข้อความของแอมมี่ The Bottom Blue หลังถูกควบคุมตัวในคดีที่เจ้าตัวก่อเหตุเผาหน้าเรือนจำผ่านทางทวิตเตอร์โดยมีใจความว่า Message from Ammie ตอนนี้ความหวังเดียวของผมอยู่ข้างนอกกรงขังขอให้การสละอิสรภาพของผมครั้งนี้ไม่สูญเปล่าฝากบอกลูกสาวลาลาเบลว่าปามี่รักหนูมากนะแอมมี่ The Bottom Blue 5 มีนาคม 2564 #แอมมี่ the bottom blues โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้โพสต์ยอมรับการกระทำของตนเองทุกอย่างโดยมีใจความว่าการกระทำการเผาในครั้งนี้เป็นฝีมือของผมและผมขอรับผิดชอบไว้แต่เพียงผู้เดียวและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มการเคลื่อนไหวหรือการเรียกร้องใดๆเหตุผลของผมนั้นเข้าใจง่ายมากเล่าไปถึงตอนที่ผมโดนจับวันที่ 13 ตุลาคมปีที่แล้วเพนกวินคือคนแรกที่โทรหาผมบนรถห้องขังและประกาศรวมพลมวลชนทันทีแต่กลับกันในครั้งนี้กวินและพี่น้องของผมต้องติดอยู่ในคุกนานกว่า 20 วันแล้วแต่ผมไม่สามารถที่จะช่วยพวกเขาได้เลยผมรู้สึกละอายและผิดหวังในตัวเอง ขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ